ปลูกสับปะรดอยู่อะค่ะ ราคาตกต่ำอะค่ะ ก็เลย ว่าไม่รู้จะทำอะไรคราวนี้ก็เลยหันมาดูว่า พื้นที่บ้านเรารอบๆทั่วไปนี้จะมีผึ้งชันโรงอะค่ะที่ว่า สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับ เราได้ เริ่มต้นก็คือก็ไป อบรมแล้วก็เอาผึ้งมาให้ลองเลี้ยง พอเลี้ยงเราก็ศึกษาดูว่า พอทำให้ให้เรามีรายได้แล้วช่วยพืชผลทางเกษตรของเรา ในเพิ่มผลผลิตนะคะอยู่ในกลุ่มแม่บ้าน ของหมู่บ้านก็ชักชวนกลุ่มสมาชิกว่าเรา น่าจะมาเลี้ยงผึ้งชันโรงเป็นเป็นเป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งหนึ่งเพื่อเพื่อเป็นการ อนุรักษ์ สิ่งแวดล้อม ผึ้งชันโรงนี้จะช่วยในการผสมเกสรให้พืชผลเรา ติดผลได้ดีขึ้น ไม่ต้องพึ่งสารเคมีค่ะผึ้งเรามีอยู่แล้วที่ว่าสามารถที่ว่าจะมาแยกขยายพันธุ์ได้เราก็นำมาเอา โดยการที่เราแยกโดยเอา ไข่อ่อนไข่แก่ของผึ้งนะคะ มามาใส่ในรังแล้วก็พร้อมกับ ถ้วยเกสรแล้วก็ถ้วยน้ำหวานเพื่อเป็นอาหารของผึ้งอะค่ะไข่อ่อนไข่แก่มาตัวผึ้งเขาก็จะมาอยู่ในรังใหม่ด้วยอะค่ะเอาตรงที่ว่ามีนางพญานะ ตรงไข่ มามาไว้ในรังใหม่มีสองรังรังเก่ากับรังใหม่ผึ้งมันก็จะตอมพอเราจับรังแยกมาใส่อย่างรังใหม่รังเก่าเราก็ปิดฝาไม่ให้เขาเข้ารังเก่าอะแล้วจับจับรัง เก่าเนี่ยออกไปประมาณสักยี่สิบเมตรแต่ว่ารังรังใหม่เราก็จะตั้งไว้ที่เดิมให้ตัวนะที่เขาบินอยู่นอกนอกกลับเข้ารังใหม่สมบูรณ์มากแหล่งอาหารมากก็จะได้ผลผลิตคือ น้ำหวานได้มากผึ้งชันโรงจะเน้นเก็บเกสรมากกว่าน้ำหวานนะคะ ราคาที่ มาตรฐานก็อยู่ที่ซีซีละสองบาทห้าสิบ ร้อยซีซีก็สองร้อยห้าสิบบาทค่ะทางการแพทย์เขาก็จะไปประกอบเป็นส่วนประกอบของเครื่องยาตอนนี้กำลังเริ่มขยายให้กับสมาชิกเพื่อเพื่อจะได้เพิ่มผลผลิตนะคะตอนนี้ตกยี่สิบกว่าหลังในหมู่บ้านตอนนี้ที่เพิ่มเติมก็ ประมาณสี่สิบหลัง ก็อยากแนะนำให้มาเลี้ยงผึ้งชันโรงเพื่อผสมเกสรโดยที่เราไม่ต้องพึ่งสารเคมีแล้วเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
สืบเนื่องจากที่ว่าเดิมทีที่แรกเริ่มที่เป็นผู้ใหญ่มาก็คือ อ่าจะเน้นให้แต่ละกลุ่มเขามีความคิดมีไอเดียขึ้นมาก่อน แล้วเราจะเป็นฝ่ายส่งเสริมนะคะ เพราะว่าไม่เราไม่อยากที่จะไป ไปชี้แนะเขาแล้วโดยที่เขาไม่เห็นประโยชน์ค่ะ ทีนี้พอมาเริ่มช่วงที่ว่าราคาสับปะรดตกต่ำเนี่ย ก็มีพี่หวีดพี่นิตยาเนี่ยนะคะ เขาก็ได้ปรึกษาหารือกับลูกสาวเขาเริ่มมาเลี้ยงกันในหมู่บ้าน แล้วก็แนะนำให้ผู้ใหญ่เลี้ยงด้วยนะคะ ทีนี้ก็เลยได้ปรึกษาหารือกันในกลุ่มสตรีว่าในเมื่อ อ่าเรามีการเลี้ยงผึ้งชันโรงแล้วเนี่ย ในอนาคตก็ได้ชี้แนะแนวทางเขาว่าก็ควรที่จะส่งเสริมให้สมาชิกเลี้ยงกัน ต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ
ด้วยคณะกรรมการพัฒนาสตรีบ้านห้วยสำโรงนะคะ หมู่ที่เก้า ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหินนะคะ ได้ มีมติในที่ประชุมอะค่ะ คือจัดเวทีประชุมแล้วก็ขอมติกันในการจัดทำเลี้ยงผึ้งชันโรงนะคะ เพื่อทำโครงการอบรมให้ความรู้แล้วก็เป็นการพัฒนาต่อยอด ในการเลี้ยงผึ้ง เพราะผึ้งชันโรงอ่ะจะเป็นตัวที่ ผสมเกสรเพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้กับกลุ่มเกษตรกร แล้วอีกทั้ง ตัวน้ำผึ้งของ ชันโรงนะคะ เราสามารถมาทำผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ โอท็อป ซึ่ง ทาง สมาชิกก็ได้นำไปขึ้นทะเบียน โอท็อป กับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหัวหินนะคะ ทำให้กลุ่มสมาชิกมีรายได้ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตในการทำโครงการนี้นี้ก็เป็นกลุ่มที่ มีการให้ความรู้เป็นการขยายผลต่อยอดให้กับคนในชุมชนนะคะ เพื่อนำไปใช้เป็นต้นแบบและขยายผลให้ คนมาศึกษาดูงานได้ แล้วนำความรู้ที่ได้ไปสร้างอาชีพไป ดูแลคนใน หมู่บ้านชุมชนได้ ส่วนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ก็เราก็จะมีงบประมาณอยู่สอง สองงบนะคะ ก็คือเงินทุนหมุนเวียน ซึ่งเงินทุนหมุนเวียนก็คือการรวมสมาชิกสตรีนะคะ ที่สมัครเป็นสมาชิกอย่างน้อยสามคนขึ้นไป มากู้ เงินเพื่อประกอบอาชีพ วงเงินได้ไม่เกิน สองแสน บาท แล้วก็อีกเงิน เงินทุนอีกอย่างหนึ่งก็คือเงินทุน อุดเงินอุดหนุนนะคะ เป็นเงินให้เปล่า ซึ่งจะต้องเป็นในรูปขององค์กรที่ องค์กรสามารถรวมกลุ่มกัน แล้วก็มาอบรมให้ความรู้กับสมาชิก สตรีให้มีความรู้ในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนในครัวเรือนได้ค่ะ ผู้สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอทั่วประเทศนะคะ